ไม่หลุดเลยนะคะ ทุกหุ้นค่ะ ในกลุ่มมีแนวทางวางให้ทุกหวยและทุกหุ้นนะคะ ค่าเข้ากลุ่มเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ นะคะ รายได้ตรงนี้ทางเพจของเรานำเงินไปทำบุญให้กับลูกเพจเลขนาคทุกๆท่านในทุกๆเดือนนะคะ เพื่อความปังอะเนาะก็ต้องทำบุญ คุณพิมพ์ดาวสาธุนะคะ อยู่ฝั่งลาวใช่ไหมคะ โอ้ย มาแอบชมไลฟ์สดแอดสาธุด้วยนะคะ ขอให้สมปรารถนาทุกๆท่านเลยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านค่ะ ไม่มีคนอยากดูตัวเจาะแอดแล้วใช่ไหม เงียบกันไปเลยนะคะ วันนี้เงียบกันไปเลย ไม่อยากดูตัวเจาะแอดแล้วใช่ไหมคะ ใครอยากดูตัวเจาะนะคะ รัวหัวใจขึ้นมาจ้า แล้วก็พิมพ์สามขึ้นมานะคะ ใครอยากดูตัวเจาะรัวหัวใจแล้วพิมพ์สามขึ้นมาค่ะ กดสามขึ้นมาค่ะ ใครที่อยากดูนะคะ ตัวเจาะของแอดพิมพ์สามขึ้นมาแล้วรัวหัวใจขึ้นมาจ้า กดสามแล้วรัวหัวใจขึ้นมาค่ะ คนที่ออกไปแล้วไม่เป็นไรปล่อยเขาออกไปก่อนครับ วันนี้ขนลุกมาก ขอให้ทุกคนถูกหวยนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภ ทุกๆท่านเลย นะคะ ขอให้ทุกคนมาร่วมอนุโมทนาบุญที่แอดทำไปในวันนี้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ อ่ะ แคปตัว ฟันสามนะคะ วิ่งรูดสามกับสองนะคะ ฟันที่สามวิ่งรูดสามกับสองนะคะ ฟันสามวิ่งรูดสามกับสองเน้นสามสองสามแปดแล้วก็แปดสองนะคะ เท่านี้พอ เท่านี้พอไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ฟันสามนะคะ วิ่งรูดสามกับสอง เน้น สามสองสามแปดแล้วก็แปดสองนะคะ
เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดี ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดมินนำเด้อจ้า จะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ